สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับจากร้าน NPSHOP นะครับ วันนี้นะครับจะมาสาธิตแล้วก็รีวิวเจ้าตัว Hubsan นะครับตัวนี้เป็น ของ Hubsan เอฟ พี วี นะครับ X สี่ นะครับตัวนี้เป็นรุ่น H ห้าศูนย์สอง S นะครับจะมาพร้อมกับระบบ GPS แล้วก็ระบบ Headless Mode นะครับพร้อมกับระบบ ระบบบินตามรีโมทนะครับแล้วก็ Return Home นะครับ บินไปไหนก็แล้วแต่นะครับสามารถเรียกกลับมาลงที่เดิมได้นะครับฟังก์ชัน ก็จะมี พื้นฐานก็จะมีประมาณนี้ นะครับ ส่วน ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ จะอธิบายในรีโมทก่อน ตัวนี้นะครับจะสามารถต่อเข้าแว่น แว่น เอฟ พี วี ได้นะครับ แล้วก็จะมีระบบ GPS แล้วก็ปุ่ม Return Home ตัวนี้ รีโมทจะสามารถชาร์จแบตได้นะครับแต่ตัวนี้เราใส่เป็นถ่านอัลคาไลน์ ใช้จำนวนสี่ก้อนนะครับถ้าใช้ถ่านชาร์จก็ สามารถเสียบชาร์จได้จากตรงนี้นะครับ ส่วนการบันทึกภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับ ก็จะเสียบเมมเข้ากับตรงนี้นะครับส่วนการบันทึกนะครับก็จะกดปุ่มตัวนี้นะครับคือเป็นการบันทึก ภาพนิ่งนะครับส่วนวิดีโอก็จะบันทึกทางปุ่มด้านนี้ นะครับ ในตัวตัวโดรนนะครับตัวนี้ก็จะมีช่องใส่ เอส ดี card เช่นกัน นะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใส่ เอส ดี card ที่ไหนนะครับ ส่วนหน้าโดรนนะครับตัวนี้จะมีกล้องความละเอียดก็คือสองล้านพิกเซลนะครับวิดีโอสูงสุดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ มอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์แปลงถ่านธรรมดานะครับทดเฟือง แต่จะมีคุณสมบัติทนกว่ามอเตอร์แปลงถ่านรุ่นอื่นๆนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ อ่าเดี๋ยวแกะกล่องให้ดูอุปกรณ์ดีกว่าว่าเราได้เขาได้อะไรมาบ้างนะครับ อ่าในกล่องนะครับก็จะมี ใบพัดนะครับหนึ่งชุด นะครับมี A กับ B เวลาใส่นะครับดูด้วยนะครับที่ขามันจะมีบอกนะครับว่า ฝั่งไหน A ฝั่งไหน B คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีอะไรอ่ะ ไขควง สายชาร์จนะครับเป็นแบบ ยู เอส บี น็อตตัวนี้ ให้มาแปดตัวนะครับ แต่ตอนนี้อยู่ในถุงสี่ตัวใส่ไปกับตัวลำแล้วนะครับสี่ตัว จะมีทั้งหมดแปดตัวนะครับรักษาเท่าชีวิตนะครับ หายและหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับ อันนี้เรื่องจริง หายแล้วไม่มีนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เก็บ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  ส่วนกล่องนี้จะมีแบตเตอรี่หรือเปล่า ใช่ใช่ แบตเตอรี่เป็น LiPo หกร้อยสิบแอมป์ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ สิบห้า ซี นะครับ ก็ถามถ้ามีคำถามถามว่าทำไมให้แบตมันน้อยจัง มันจะบินได้นานเท่าไหร่ อันนี้ผมก็กะไว้ประมาณสิบนาที ถามว่าจะเพิ่มให้มันบินนานได้ไหม เพิ่มแบตได้ไหม ทุกอย่างที่เขาออกแบบมามันต้องมีเหตุผลเสมอนะครับ แต่เราการที่เราไปดัดแปลงให้มันแตกต่างไปจากเดิมก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้ผลดีนะครับ มันจะมีผลเสียซะมากกว่า นะครับ ให้มายังไงก็เล่นอย่างนั้นนะครับ อย่าไปข้ามสเต็ปมัน นะครับ มันจะอยู่กับเราไม่ได้นานนะครับ มันจะเสียหาย ในส่วนของจอ บอกอะไรบ้าง ก็จะบอก ระดับแบตเตอรี่ของรีโมทนะครับ ระดับแบตเตอรี่ของ ตัวโดรน เดี๋ยวเสียบแบตให้ดูนะครับว่ามันจะบอกอะไรบ้าง อ่า เชื่อมต่อแล้ว นะครับ จะบอกระดับแบตเตอรี่อีกของตัวโดรนแล้วก็ ระบุละติจูดลองติจูดนะครับ แล้วก็ จี พี เอส ตอนนี้ก็คือ ตัวโดรนเนี่ย ตัวโดรน เอ็กซ์ สี่ นะครับ จับ จี พี เอส ได้ สิบสอง ดวง ส่วนตัวรีโมทจับ จี พี เอส ได้ แปด ดวง นะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า เห็นไหมแถบแบตเตอรี่ของตัว โดรนนะครับขึ้นมา เราจะดูได้จากตรงนี้นะครับว่าแบตเตอรี่ของเราเหลือเท่าไหร่นะครับ เวลาเราบิน ถ้าแบตเตอรี่เหลือน้อยนะครับ ตัวโดรนจะบินกลับอัตโนมัติ นะครับ ส่วนกล้อง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ถามว่าชัดไหม ดู นะครับ ภาพดีเลย์ไหมก็ ศูนย์จุดหนึ่ง วิ นะครับ รัศมีความไกลในการรับส่งก็ ห้าร้อย เมตรขึ้นไปนะครับ อาจจะถึง หนึ่ง กิโลเมตรด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องการบินหลงทางแล้วก็การควบคุมนะครับ ตัวนี้ใช้ จี พี เอส ปล่อยมือบินได้เลย นะครับ อ่า ภาพตัวนี้นะครับ สวย ชัดนะครับ โอเค เดี๋ยว ทดสอบการบินนะครับ การเล่นและการสตาร์ทมอเตอร์ว่าทำยังไงนะครับ อ่านะครับ มาดูการเริ่มต้นที่จะเล่น วางตัวลำไว้กับพื้นเรียบๆ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ เปิดรีโมทก่อน เปิดรีโมทก่อนนะ อ่า เสียบสายแบตเตอรี่โดรน นะครับ ขั้นตอนนี้ต้องไวนะครับรีบปิดฝาเลยแล้วก็วาง นะครับรอสัญญาณจับคู่ ถ้าจับคู่มาแล้วภาพก็จะขึ้น ตอนนี้จับ จี พี เอส ได้สิบเอ็ดดวงนะครับรีโมทจับได้แปดดวง ขั้นตอนการบินนะครับ ปุ่ม จี พี เอส ซ้ายมือดันขึ้นนะครับ ปุ่มโฮมด้านหลังนะครับดันลง แต่ถ้าการที่เราแบบบินไปแล้วแล้วเราจะเรียกเรียกกลับเนี่ยก็คือดันปุ่มโฮมขึ้นด้านบน นะครับเดี๋ยวโดรนจะบินกลับมาเองในลักษณะการบินทั่วๆไปอย่าเพิ่งใช้นะครับถ้าเราจะให้มันกลับมาเราก็ดันขึ้น นะครับถ้าเราสับตัวนี้ลงก็คือระบบ จี พี เอส จะตัดไปเราไม่สามารถที่จะล็อกตำแหน่งการบินได้ นะครับส่วนการสตาร์ทก็ทำแบบนี้ สตาร์ทมอเตอร์นะครับ ก่อนบินให้เอาปุ่ม จี พี เอส ขึ้นนะครับแล้วก็ ปุ่ม Home เอาลง ครับเดี๋ยวลองบิน ไปอีก ล็อก จี พี เอส ไว้นะครับ คือมันก็จะไม่ไปไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ เราล็อกมันไว้ นิ่งมากนะครับ ทีนี้ก็จะลองบินชมวิวนะครับแล้วเรียกกลับดู อันนี้ขึ้นสูงแล้วนะครับ อยู่ที่ระดับร้อยเมตรนะครับดูภาพ ดูภาพนะครับ มองไม่เห็นเลย อ่านี่นะครับ ตัวโดรนอยู่ที่ระดับร้อยเมตร มันก็จะมีระดับความสูงบอกนะครับ ว่าเราบินไกลเท่าไหร่ ครับตัวโดรนก็ยังอยู่ที่เดิม เห็นไหม อ่านะครับ ก็บินนิ่งๆนะครับ อยู่ที่ เดี๋ยวผมจะลองเรียกเรียกกลับนะครับ โดยใช้ปุ่มนี้ปุ่มโฮม แล้วดูนะครับว่าโดรนจะกลับมาไหม รีโมทวางอยู่นู่นนะครับ มันอาจจะลงไม่เป๊ะนะครับ อาจจะเพี้ยนบ้างนิดหน่อย ใช่ใช่ นะครับ มันจะบินรีโมทอยู่ไหนจะลงตรงนั้น แต่นี้สัญญาณมันไม่ดี นะครับ ก็จะห่างประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เพี้ยนไปเมตรหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ เดี๋ยวลองบินอีกรอบนะครับ การที่เราจะขึ้นบินอีกรอบนะครับ ให้เอาปุ่มโฮมลงก่อนนะครับ แล้วค่อยบิน อันนี้เดี๋ยวจะลองไปไกลๆนะครับ ไปทางนู้น อ่า ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ศาลพระพรหม ตอนนี้อยู่ที่ร้อยห้าเมตรนะครับ แบตเตอรี่เหลือขีดเดียว นะครับ ตัวเครื่องบินอยู่นู่น อ่า เดี๋ยวจะลองเรียกกลับนะครับ โดยการเอาปุ่มโฮมขึ้น ตัวนี้ แล้วผมจะวางรีโมทไว้ กลับมาแล้ว คราวนี้มันจะลงที่เดิมตรงที่มันขึ้นนะครับ นะนะครับ ลงที่เดิม โอเคนะครับสำหรับการรีวิวครั้งนี้นะครับผม ราคาก็อยู่ที่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับผม โอเคครับ